ผมชอบกินเป็นเย็นตาโฟครับผมชอบที่มันมีเป็นบะเต็งด้วยมีบะเต็ง
นี่คือบะหมี่เปาะเย็นตาโฟแห้ง นี่ครับบะเต็งสูตรพิเศษที่เจ๊แอร์เล่าให้พวกเราฟัง บะเต็งเข้มข้นมาก ไม่เหมือนกับบะเต็งที่ใส่ในข้าวต้มนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมพาทุกท่านมาทานร้านอาหาร หลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็ง วันนี้ครับผมอยู่กับเจ๊แอร์ครับเจ๊แอร์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เจ๊แอร์ผมเป็นครั้งแรกที่ได้มาหลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็ง
ค่ะ
ผมขับรถผ่านบ่อยมาก แล้วผมเพิ่งเห็นร้านวันนี้ที่ย้ายมาจากในซอย
ใช่ค่ะ
อยากให้เจ๊ช่วยเล่าเรื่องหลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็งให้พวกเราฟังหน่อยครับ
ก็จุดเริ่มต้นนะคะก็คือเป็นการจากที่ว่าพ่ออะค่ะขายปลาทะเลอยู่แล้วทุนเดิมแล้วก็เหมือนกับว่าเราก็เหมือนกับหาอาชีพให้ลูกหลานนะคะก็คือให้อากูมาหัดทำลูกชิ้นปลาแล้วก็มาขายแล้วคือเหมือนกับแม่อะค่ะก็คิดว่าเอ๊ะลองทำอะไรแปลกใหม่ดูว่าเฮ้ยมีข้าวต้มบะเต็งแล้วอะไรอย่างเงี้ยข้าวต้มปลาใส่บะเต็งแล้วก็ลองมาเอ้ยลองเอามาทำแบบว่าพอดีบะเต็งที่บ้านเหลือค่ะก็เลยลองมาทำเป็นใส่ก๋วยเตี๋ยวดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่ะก็เลยจุดเริ่มต้นของเราก็คือเป็นการแบบว่าลองบะเต็งมาใส่ก๋วยเตี๋ยวแล้วเฮ้ยรสชาติมันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อ่า ครับ
เราก็เลยเอามาทำเหมือนกับว่าเป็นเปิดเปิดเป็นสาขาของเราเองลองทดลองเองขายเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
เปิดเป็นสาขาของเราเองเนี่ยนานแค่ไหนแล้วเจ๊
สิบห้าปีแล้วค่ะ
คือผมผ่าน
จึง
ผมผ่านแถวยศเสเนี่ย
เริ่มแรกเลยนะคะเราอะขายอยู่ที่พุทธมณฑลสายหนึ่ง
อ๋อ สายหนึ่ง
อ่าใช่ค่ะตรงสายหนึ่งค่ะแล้วเสร็จทีเนี้ยตรงเส้นตรงนั้นนะคะมันเป็นเหมือนกับหมู่บ้านก็ค่อนข้างจะเงียบนิดนึงเราก็เลยเหมือนกับว่าเฮ้ยมันไม่โอเคนะเราก็เลยหากลับกลับทำเลมาหาแถวที่บ้านเราดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเราก็เลยเปิดจากที่บ้านเรามาถ้านับได้ก็ประมาณสิบห้าปีใช่
ครับ ครับ อ่า ที่ผมเห็นร้านหลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็งครั้งแรกคืออยู่
อยู
ข้างวัดเทพศิรินทร์
่ ข้างวัดเทพศิรินทร์ตรงแถวธนาคารไทยพาณิชย์
อ่า
อ่า
แล้วก็ขยับเข้ามาอยู่ในซอยเล็กๆ
เคยเข้ามาอยู่ในซอยเข้ามานิดนึงแล้วปัจจุบันก็ตอนแรกก็ขายไปอยู่ในบ้าน
แล้วปัจจุบัน ครับ
เสร็จพออยู่ในบ้านปุ๊บเราก็เลยออกมาขายอยู่ริมถนน
ก็คือมาตำแหน่งที่ตั้งปัจจุบัน
อืมมาตรงนี้ใช่ปัจจุบัน
ซึ่งตำแหน่งนี้กว้าง สว่าง
สว่าง
สวย
สวยทำใหม่
ทำใหม่
<laughs>
อ่า ขอแจ้งแนะนำหน่อย ตำแหน่งที่เราอยู่นี้ชื่ออะไรเรียกอะไร ลูกค้าจะมาอย่างไร
ตรงมาจากสนามกีฬาเรื่อยๆนะคะลงสะพานกษัตริย์ศึกเลี้ยวซ้ายชิดขวาเข้าซอยกสิกรร้านจะอยู่ซ้ายมือค่ะประมาณสักสิบเมตร
ครับ ครับ ก็คือ คือปากซอยจะมีทางกสิกรเป็นตำแหน่งใหญ่
ใช่ค่ะตรงมานิดนึงก็จะอยู่ซ้ายมือค่ะร้านสามห้อง
เข้ามาประมาณ สิบ เมตร
ใช่ค่ะแล้วร้านจะเป็นสามห้องใหญ่ๆค่ะมีที่จอดรถอยู่หน้าร้านพร้อมค่ะ
อ่า จอดรถหน้าร้านได้เลย
ได้เลยค่ะสะดวกค่ะ
โอ้ อย่างนี้เป็นความสะดวกของ ลูกค้ามากๆอ่าเดี๋ยวผมจะปักพิกัดร้านหลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็งให้กับพวกเรานะครับแล้วขอถามเจ้ต่อ
ใช่ค่ะ อ่า ค่ะ
ร้านหลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็งขายวันไหนบ้าง
ขายวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะตั้งแต่แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นวันเสาร์นะคะแปดโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งค่ะหยุดวันอาทิตย์หนึ่งวัน
อืม
แล้วก็วันหยุดปกติก็จะเป็นตามนักขัตฤกษ์ก็จะเฉพาะแค่เอ่อเทศกาลใหญ่ๆพวกปีใหม่สงกรานต์กินเจแค่นี้ค่ะวันหยุด
ครับ
ค่ะ
แล้วมีบริการ Delivery ไหมครับ
เออเดี๋ยวก็จะมีผ่านสั่งผ่านทางโรบินฮูด Shopee GrabFood นะคะ
ครับ ครับ
หรือว่าถ้าแบบสะดวกมารับก็คือโทรสั่งจากทางโทรสั่งโดยตรงทางร้านแล้วก็มารับหน้าร้านได้เลยค่ะ
อ่าอย่างนี้ผมขออนุญาตทราบเบอร์โทรศัพท์ที่ร้าน
ค่ะ ศูนย์แปดเก้าค่ะเก้าหกสองสองห้าสองสองค่ะ
ครับ ครับ ครับแล้วถ้าเกิดจะ search บน Delivery ให้ search คำว่าอะไรดีครับ
ร้านหลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็งค่ะ
อ่าก็ได้ข้อมูลครบแล้วต่อมาคือ เมนูที่เจ๊จะแนะนำลูกค้าแนะนำผมว่ามาแล้วไม่ควรพลาดอะไรบ้าง
เออถ้าไม่ควรพลาดแต่จริงร้านนะคะจะเด่นเด่นเรื่องก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟนะคะ
ครับ
ถ้าเป็นเมนูเสริมก็จะเป็นเกี๊ยวกุ้งที่ค่อนข้างจะดังเหมือนกันค่ะมาส่วนใหญ่ลูกค้าถ้าเคยทานเขาก็จะสั่งประจำ
ครับ อ่าก็คือมีเย็นตาโฟเดี๋ยวผมจะขออนุญาต
ค่ะ
เอ่อสั่งมาทานนะครับเย็นตาโฟผมขอเป็นเส้นอะไรดีครับเจ๊แนะนำหน่อย
เออแนะนำเป็นบะหมี่โฟแห้งก็ได้นะคะ
บะหมี่โฟแห้ง
ค่ะแล้วก็ทานคู่กับเกี๊ยวกุ้งน้ำ
ทานคู่กับเกี๊ยวกุ้งน้ำ
ได้ค่ะ
ซึ่งบะหมี่โฟแห้งนี้ตามตามชื่อร้านเลยมีบะเต็งแถมให้ด้วย
มีบะเต็งใช่ค่ะ
อืมครับผมขออนุญาตรับสองเมนูนี้
ได้ค่ะ
แล้วเครื่องดื่มที่นี่ครับผมมองเห็นเครื่องดื่มสมุนไพร
ค่ะ
เจ๊มีอะไรบ้าง
น้ำสมุนไพรเรานะคะก็จะมีจับเลี้ยงผสมหล่อฮังกล้วยนะคะจะมีเก๊กฮวยผสมหล่อฮังกล้วยแล้วก็เป็นน้ำเก๊กฮวยน้ำกระเจี๊ยบใส่พุทราจีนด้วยค่ะ
อ่า ครับ ครับ ผม
แต่ที่หนูแนะนำนะคะจะแนะนำเป็นจับเลี้ยงผสมหล่อฮังกล้วยมันจะรสชาติยาจีนจะค่อนข้างเยอะหน่อย
อ่า อ่า
แก้เอ่อแก้ร้อนในได้ค่ะ
อย่าง อย่างนี้ผมขอจับเลี้ยงใส่หล่อฮังกล้วย
ค่ะ
แล้วก็กระเจี๊ยบใส่พุทราจีน
พุทราจีนค่ะ
ขอสองอย่าง
ได้ค่ะ
ครับเจ๊แอร์ขอบคุณมากครับที่วันนี้มาแนะนำเมนูเด็ดๆให้พวกเราฟัง
ได้ค่ะ ถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะคะแถวเออสยามมาบุญครองโรงพยาบาลหัวเฉียวเยาวราชโบเบนะคะขอเชิญมาทานร้านหลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็งได้นะคะเรามีเมนูพิเศษนะคะก็คือมีเกี๊ยวกุ้งที่ค่อนข้างจะเด่นนะคะแล้วก็ถ้าในพิเศษพิเศษก็คือเราอ่ะมีลูกชิ้นแคะถ้าที่คุณแม่ซื้อปลาอินทรีจากตลาดจากสะพานปลามาสดๆนะคะแล้วก็มีปลากุเลาแดดเดียวอันนี้เราสามารถติดตามผ่าน Facebook ได้นะคะและอย่างทานก๋วยเตี๋ยวเสร็จเผ็ดๆร้อนๆเราอยากทานไอติมกะทิเย็นชื่นใจนะคะเราก็มีไอติมกะทิไข่แข็งนะคะที่เสนอลูกค้าเหมือนกันค่ะ ขอเชิญชวนลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจทานก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟบะเต็งนะคะขอเชิญชวนมาทานที่ร้านหลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็งได้นะคะทางร้านยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านค่ะ อันนี้จะเป็นเมนูของเรานะคะทางร้านของเราค่ะจะเป็นเกี๊ยวไส้เผือกจะไม่ใช่โอโซนะคะ
ครับ เหรอครับ
ข้างในอะค่ะจะเอาเผือกอะค่ะไปผัดกับถั่วขึ้นไช่แล้วก็ปรุงรสด้วยพริกไทยน้ำตาลซีอิ๊วอะค่ะ
เหรอ
จะทานกับเย็นตาโฟค่อนข้างจะเข้ากันนะคะ
เหรอครับผมขออนุญาตตัดให้ผู้ชมชมโหกรอบมาก
ใช่ค่ะ
ค่อนข้างจะเนื้อแน่นมาก
ใช่
นี่ครับในนี้ก็คือ เผือกที่มี เผือกขึ้นไช่ถั่ว
ถั่ว
ผัดคู่กับ
พวกพริกไทยซีอิ๊วน้ำตาลนะคะ
อ่านี่คืออีกหนึ่งเมนูที่
ค่ะ ใช่ จะทานกับเย็นตาโฟค่อนข้างจะเข้ากันมาก
มาแล้ว มาแล้วต้องไม่พลาด
ค่ะใช่มาแล้วส่วนใหญ่ลูกค้าก็จะสั่งเหมือนสั่งทุกทุกเหมือนกันนะคะ
ครับเจ้ อืมครับเจ้ขอบคุณมากเดี๋ยวจะลองขอชิมกัน
ใช่ ได้ค่ะ
อ่ามาถึงแล้วนะครับทุกท่านนี่คือ บะหมี่เปาะเย็นตาโฟแห้งซึ่งเมื่อกี้เจ๊แอร์มีเล่าให้พวกเราฟังนะครับถ้าสั่งเป็นแห้งทางร้านจะจัดเป็นหมี่เปาะก็คือบะหมี่เส้นใหญ่แบบนี้นะครับถ้าสั่งเป็นน้ำจะสั่งเป็นบะหมี่เส้นกลมให้ที่เราเห็นด้านหน้านี่ครับนี่คือบะเต็งที่นำมาราดบนเย็นตาโฟดูครับปลาหมึกกรอบ ชิ้นหนาๆชิ้นใหญ่ๆนะครับแล้วก็มีหือกล้วย นะครับมีลูกชิ้นปลา นะครับเนื้อดูดูดีดีมากครับแล้วก็มีหือกล้วยที่เป็นแบบต้มและแบบทอด แล้วก็มีเกี๊ยวปลา นะครับก็เป็นเครื่องเย็นตาโฟที่ครบ ดู จากสีซอสเย็นตาโฟเนี่ยผมว่าเข้มข้นมากผมขออนุญาตนะครับขออนุญาต ซอสเย็นตาโฟหอมครับมีกลิ่นเปรี้ยวของพริกน้ำส้มเล็กๆแล้วก็ กลิ่นหอมหอมแบบอร่อยอร่อยยังไงไม่รู้บอกไม่ถูกแล้วดูครับดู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 ความฉ่ำนะครับดูความฉ่ำของตัวเส้นของตัวซอสเย็นตาโฟที่มาบนชาม ตาไก่เป็นชามกระเบื้องนะครับผมขออนุญาตชิมซอสเย็นตาโฟก่อน รสชาติเข้มข้นครับซอสเย็นตาโฟเนี่ยไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มก็อร่อย นี่ครับบะเต็งสูตรพิเศษที่เจ๊แอร์เล่าให้พวกเราฟัง เป็นจุดเด่นของทางร้าน หลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็งก็คือบะเต็งตัวนี้นะครับ บะเต็งเข้มข้นมากไม่เหมือนกับบะเต็งที่ใส่ในข้าวต้มนะครับอันนี้เป็นบะเต็งสูตรพิเศษที่ทำมาเพื่อใส่บนก๋วยเตี๋ยวรสชาติก็เลยจะกลมกล่อมและอร่อยในแบบก๋วยเตี๋ยวอีกอย่างหนึ่ง ต่อมาครับคือเกี๊ยวกรอบเกี๊ยวกรอบที่อื่นจะห่อไส้หมูนะครับแต่ที่นี่ห่อไส้เผือกไส้เผือกตามที่เมื่อกี้เจแอร์บอกครับเป็นไส้เผือกที่ตั้งใจทำมาเพื่อห่อ เกี๊ยวโดยเฉพาะ อ่าผมจะชิมมันนะครับ เผือกมีความนุ่มมีความเหนียวเกี๊ยวมีความกรอบรวมๆแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่ว้าวใครที่ไม่เคยกินเกี๊ยวทอดที่ห่อไส้เผือกแนะนำครับต้องมาร้านนี้มาแล้วต้องไม่พลาดต้องสั่งครับ อีกเมนูหนึ่งนะครับที่เจ๊แอร์แนะนำนะครับก็คือเกี๊ยวกุ้ง กุ้งที่เห็นนี่ครับดูนะครับกุ้งเป็นตัวตัวกุ้งนี้เนี่ยใช้กุ้งทะเลซึ่งกุ้งทะเลเนี่ย ผมมีความเชี่ยวชาญชำนาญเป็นพิเศษ ดูนะครับอันนี้คือกุ้ง หอมมากครับน้ำซุปหอม เป็นกุ้งขาวครับกุ้งขาวหรือที่เรียกว่ากุ้งแชบ๊วย นะครับมาห่อเกี๊ยวกุ้งให้เป็นตัวตัวกุ้งเนื้อแน่นเด้งหวานและกรอบ พอทานคู่กับน้ำซุปร้อนๆที่เคี่ยวได้อย่างกลมกล่อม ก็ส่งเสริมให้ตัวเกี๊ยวกุ้ง มีรสชาติที่อร่อยขึ้นไปอีก ไม่อยากให้พลาดครับใครอยากจะทานเกี๊ยวน้ำเกี๊ยวกุ้งน้ำอร่อยอร่อยต้องมาที่นี่ครับหลักเฮงเย็นตาโฟบะเต็ง เฮียวิทย์เล่าให้พวกเราฟังหน่อยลูกชิ้นปลาเนี่ยของเฮียพิเศษยังไง
จริงๆแล้วมันเป็นปลาที่เราไปเปียและประมูลเองนะครับ เราก็จะเลือกวัตถุดิบที่ดี
อ่า ครับ
จะเป็นปลาดาบลาวหรือเรียกว่าไซตอกับเจียโสยปลาหางเหลืองใช้สองอย่างนี้ครับ
อ่า อ่า ใช้สองอย่างในการทำลูกชิ้นปลา
ทุกอย่างคือพ่อจะเลือกปลาที่ดีเป็นปลาน้ำลึกปลาอวนลาก
อ่า
เขาจะเรียกว่าปลาอวนลากครับ
ครับวันนี้ปลาอวนลากอันนี้เป็นวัตถุดิบชั้นเลิศในการทำลูกชิ้นปลามันเป็นเคล็ดลับของพวกเราคนจีนแต้จิ๋ว
ใช่ใช่
ที่ทำลูกชิ้นปลาได้อร่อย รสชาติดีครับเนื้อเด้งเรา มีโอกาสมีความโชคดีที่ได้ลิ้มลองลูกชิ้นหือกล้วย ปลาใส่ตอปลาเจียสด ที่อร่อยไม่เหม็นคาวครับรสชาติดี กลมกล่อมอร่อยกำลังดีและเนื้อปลาเด้งสู้ฟันมากๆพลาดไม่ได้ครับอร่อยจริงๆต่อมาครับเมนูเครื่องดื่มที่ผมสั่งมาวันนี้ก็คืออันนี้ครับเป็นจับเลี้ยงผสมหล่อฮังกล้วยและอันนี้เป็นกระเจี๊ยบใส่พุทราจีน นะครับจับเลี้ยงเนี่ยลดอากาศร้อนใน ช่วยดับร้อนแก้อาการกระหายน้ำแล้วเป็นมีสมุนไพรหลากหลายชนิดนะครับ ดื่มแล้วสดชื่นมากครับเดินไปไหนมาไหน พกไปดื่มด้วยสร้างความสดชื่นกระปรี้กระเปร่าให้กับร่างกายได้ดีมาร้านนี้ทานคู่กันอร่อย จริงๆครับ
เอ่อเย็นตาโฟร้านหลักเฮงนี้ รสชาติอร่อยนะครับผมรสชาติทั้งลูกชิ้นปลาแล้วก็ตัวของน้ำซุปอร่อยนะครับผมเรื่องราคาก็ถือว่าอยู่ที่ ราคาเกณฑ์ดีนะครับ ผมชอบกินเป็นเย็นตาโฟครับผมชอบที่มันมีเป็นบะเต็งด้วย มีบะเต็ง ผู้ที่ยังไม่เคยมาลองชิมเย็นตาโฟร้านนี้ก็อยากจะให้มาลองดูนะครับผม
เจ๊แอร์ครับ เมื่อกี้เห็นเจ๊บอกผมว่าไอศครีมกะทิทรงเครื่องที่นี่อร่อยมาก
ค่ะ
เจ๊แนะนำผมหน่อยมีเครื่องอะไรบ้าง
ใช่ หวานมันหอมนะคะมีข้าวเหนียวค่ะมีวุ้นมะพร้าวมีรากบัวเชื่อมสับปะรดเชื่อมลูกชิดข้าวโพดลูกเดือยถั่วแดงแล้วก็เผือกกวนเผือกที่ร้านเราจะกวนเองนะคะอ่าแล้วไอติมเราก็สามารถใส่ไข่ได้ด้วยนะคะเป็นไอติมไข่แข็ง
ครับ ครับ อ๋อ เป็นไอศครีมไข่แข็ง
ใช่ค่ะ
อ่า อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือมันเชื่อมค่ะ
คือมันเชื่อม อย่างนี้ผมขอใส่เครื่องสามอย่างนะครับ ผมขอสับปะรด
ได้ค่ะ
รากบัว แล้วก็ลูกเดือย
ได้ใส่ไข่ด้วยไหมคะ
ใส่ครับเจ้
ได้ค่ะรอสักครู่ค่ะ
เจ้ขอถามหน่อย ถ้วยนี้ราคาเท่าไหร่
ถ้าถ้วยนี้นะคะหกสิบบาทค่ะมีไข่แต่ถ้าปกติถ้วยนี้นะคะไม่มีไข่ก็จะห้าสิบบาท
อ่าเพราะ
แล้วก็มีถ้วยไซส์เล็กอะค่ะ
ครับ
ก็คือไม่มีไข่สามสิบบาทมีไข่สี่สิบบาทค่ะ
มาแล้วครับ ไอศครีมไข่แข็ง เห็นไหมครับ ไข่ทำกันใหม่ๆสดๆ มีความนุ่ม จะขออนุญาตชิมแล้วนะครับ อืม ไอเย็นขึ้นมาเลย หอมกะทิ ไข่ไก่ไม่เหม็นคาวครับ พอกินคู่ไอศครีมกะทิเย็นๆเนี่ย มันมันมากแล้วหวาน อืม ผมว่ากินคาวแล้วกินหวานที่นี่ลงตัวนะครับ ไอศครีมกะทิสดไข่แข็งวันนี้นอกจากพามาทานอาหารอร่อยแล้ว ผมจะขอแนะนำให้ทุกท่านรู้จักนี่เลยครับ ฟิล์มกระจกกันรอยแบบกระดาษ Paperlike Temper Glass ฟิล์มตัวใหม่ของโฟกัสที่รองรับการเขียนและกันกระแทก iPad พร้อม ปากกาพร้อม ไปกันเลยครับ ฟิล์มกระจกแบบกระดาษเป็นฟิล์มรุ่นใหม่ที่ตอบโจทย์การใช้งานได้ดียิ่งขึ้น เพราะเป็นการผสมผสานระหว่างฟิล์มกระจกที่เน้นการปกป้องกันกระแทก และฟิล์มกระดาษที่รองรับงานเขียนให้สัมผัสเหมือนกระดาษ แต่ปกป้องหน้าจอได้อย่างดี กันกระแทกกันรอยขีดข่วน ยอดเยี่ยมแบบกระจก เหมาะสำหรับนักเรียนนักศึกษา หรือคนที่ใช้งานเน้นการเขียนเป็นหลัก ฟิล์มกระจกกันรอยบางพิเศษเพียง ศูนย์จุดสองห้า มิลลิเมตร สัมผัสไวและแม่นยำ รองรับทุกงานเขียน เป็นกระจกกันรอยแบบด้านเนื้อละเอียดลดรอยนิ้วมือลดแสงสะท้อนเขียนลื่นไม่มีสะดุดเหมือนเขียนอยู่บนกระดาษควบคุมลายเส้นได้อย่างดีเยี่ยมถนอมหัวปากกา Apple Pencil ของเราได้ใส่ได้กับทุกเคสแข็งแรงทนทานต่อรอยขีดข่วนระดับ เก้า เอช ตัวฟิล์มกระจกแบบกระดาษ Paperlike Tempered Glass ตัวนี้เป็นฟิล์มแบบใหม่ออกมาเพื่อตอบโจทย์คนที่ชอบขีดขีดเขียนเขียนบน iPad แนะนำฟิล์มตัวนี้เลยครับสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท โฟกัสชิล ดอท คอม หรือ Focus Shop และร้านค้าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ โฟกัสใช้ดีทนทานยอดเยี่ยมครับ ขอขอบคุณฟิล์มกันรอยโฟกัสฟิล์มปกป้องอุปกรณ์มือถืออันดับหนึ่งตัวจริงผู้สนับสนุนรายการมาตามมา Channel มากๆนะครับ